วันนี้อาจารย์ไปเรือนจำกลาง เรือนจำกลาง ชลบุรี เมื่อวานเราพูดเรื่องสินค้าของ ทัณฑสถานหญิงใช่ไหม ใครต้องการสินค้าเดี๋ยวอาจารย์จะทำเรียบร้อยตั้งใจฟังหัวเราะคิกคัก ตั้งใจมากในการฟังแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ประมาณเก้าร้อยคนวันนี้แต่ว่าในนั้นมีประมาณ สี่พัน กว่าคนนะ สี่พัน กว่าคนในเรือนจำกลางเนี่ยชลบุรี สี่พัน กว่าแต่วันนี้อาจารย์ไปมาเขาแบ่งเป็นแดนแดนที่อาจารย์เข้าไปเนี่ยเก้าร้อยกว่าคน เก้าร้อยกว่า ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวจะเอาของไปบริจาคแล้วเขาต้องการให้เราซื้อของ วันนี้เรายังไม่ได้เอามาโชว์กันมันเป็นไม้ อันนี้เป็นภาพสีน้ำมัน ภาพสีน้ำมัน อันนี้ภาพวาดนะ ภาพวาดนะ พระโพธิสัตว์นะเนี่ย กูเห็นแล้วกูซื้อเลยใหญ่มากใส่กรอบเรียบร้อย มึงรู้ไหมเท่าไหร่ห้าพันอันเนี้ย ภาพสีน้ำมัน สวยมากวาดมือนะมึง มึงไปหาซื้อแบบนี้ราคาแบบนี้ไม่ได้ เนี่ยกูอยากให้พวกมึงอุดหนุนอย่างเงี้ยมึงดูงานฝีมือของคนในกรมในในใน ในเรือนจำอ่ะ มึงดูดิ กูอยากจะแบบให้พวกมึงช่วยกันซื้อเพราะมันเป็นเงินปันผลที่เขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะ แล้วก็อุ้ยใช้ชีวิตในในในนั้นอย่างเงี้ย โอ้ย ใหญ่โตเหลือเกิน อย่าล่วงนะ ล่วงกูร้องเลยเนี่ย เนี่ยมึงดูดิความสวยงามอ่ะ เล็กๆก็มีเอ้ยแม่ฝากหยิบหลวงตามหาบัวด้วยนะ เนี่ยสมัยโพธิสัตว์อ่ะอันนี้คือปิดทองแท้นะมึง เนี่ย มึงดูไง งานปิดทองแท้มึงดูรายละเอียดเนี่ย เนี่ย ไม่ได้ให้จ้ากูซื้อเองกูอุดหนุนเขา เนี่ย อันนี้เท่าไหร่ว่าจำไม่ได้ต้องดูในบินอ่ะไม่แพงเมืองไม่แพงอันนี้ประมาณ ปิดทองแท้นะ อันนี้เป็นกระจกนะ เป็นกระจก กับสีหรือยังไงไม่แน่ใจแล้วเขาปิดทองแท้นี่คือทองแท้นะ ของจริงจะเงาวามวับวับแววแวว นี่รูปวาด หลวงตามหาบัว รูปวาดหลวงตามหาบัวสีน้ำมัน วาดนะ นี่ สวยมาก สีน้ำมัน ไม่แพงเลยเรือนจำกลางชลบุรี ไม้แกะสลักโอ้โหหนักมาก ช้าง แกะสลักช้าง สวยมาก เท่าไหร่วะจำไม่ได้อ่ะ บินอยู่ไหนวะ อ๋อบินอยู่นี่แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นไม้ทั้งแผ่นนะ แกะสลัก ฝีมือดีมาก สามพันห้า แกะสลักสามพันห้า นี่ งานแบบละเอียดลึก มึงดู ลึกไหม ใส่กรอบแล้วสามพันห้า มึงซื้อไปขายต่อยังได้เลยกูจะบอกให้ ใครไม่มีอะไรทำไปหาภาพมาขายเนี่ย ไปซื้อเรือนจำกลาง ชลบุรี นี่ ภาพโพธิสัตว์ตอนประสูติ ปิดทองแท้ ที่มึงเห็นนี่คือทองแท้นะ ปิดทองแท้ พระราชกุมารประสูติ เท่าไหร่วะ สองพัน โอ้สวยมาก กูอุดหนุนเขามาวันนี้เมื่อวานกูอุดหนุนแล้วเขาก็ให้กูมาตัวหนึ่งหมูเด้ง หมูเด้งยิงฟัน หมูเด้งยิงฟัน มึงดูฟันหมูเด้งดิ ฟันสวยกว่ากูอีก นี่หมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งเนี่ย น่ารักมาก กระปุกออมสินอันนี้เขาให้เป็นของขวัญ ไปพวกนี้ไม่ได้ตังค์นะกูบอกก่อนนะไปไปกูไม่ได้ตังค์กูไปเสียตังค์ เรือนจงเรือนจำเนี่ยกูไปไม่ได้ตังค์อะนะกูไปเสียตังค์ นี่ นี่ แล้วภาพโคตรสวยลงสีน้ำมันสวยมากแล้วกูเดินเข้าไปดูงานเขาอ่ะ อุ้ยงานน่ารักมากแต่ละอันแต่ละอันฝีมือดี เดี๋ยวกูจะสั่งเขาวาดรูป วาดรูปกระโถนขายดีกว่ากูว่า เดี๋ยวจะวาดรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะวาดรูปเท่านี้เลย ถ้าแผ่นนี้ อ่าเดี๋ยวจะจะวาดรูปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ช่วยช่วยช่วยเขา เขาก็จะมีร้านกาแฟด้วยพวกมึงสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้เรือนจำกลางชลบุรีทัณฑสถานหญิงชลบุรี ซื้อได้เลยเข้าไปซื้อเลยทัณฑสถาน พออะไรทัณฑสถานหญิงชลบุรีก็จะเป็นสไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงกระเป๋าผ้า เครื่องแบบดอกไม้ปั้นดอกไม้ประดิษฐ์ส่วนเรือนจำกลางชลบุรีจะเป็นลักษณะของภาพวาด ไม้แกะสลัก เฟอร์นิเจอร์มึงสามารถสั่งออเดอร์ได้เลย สั่งออเดอร์ได้เลยแล้วเขาจะทำให้หมูเด้งอ่ะ กูอ่ะจริงๆอ่ะมันยังไม่เสร็จงานเขาไม่พอ กูจะสั่งมาแจกปีใหม่ตอนแรกกูจะเอาหกตัว ไปช่วยเขาอุดหนุนแล้วเดี๋ยวกูจะให้เขาเนี่ยเอาของมาขาย เดี๋ยวจะให้เขาเอาของมาขายเพื่อที่จะ ช่วยเขาในการสนับสนุนส่งเสริมเขาให้ให้โอกาสกับคน ที่เขาทำงานของเขามีเยอะแยะมากมายสั่งวาดได้เลยใครต้องต้องการวาดรูปภาพตัวเองอยากมีภาพวาดตัวเองเดี๋ยวกูก็จะไปสั่งเหมือนกันกูจะให้เขาวาดให้ กูจะให้เขาวาดให้ ภาพวาด สวย ใครอยากได้นะโทรเข้าไปสั่งได้เลยที่สถาน อะไรชลบุรีอะไรกลางอะไรนะกูจำไม่ได้อะไรนะ เรือนจำกลางชลบุรี วาดรูป แต่กูถูกใจงานไม้แกะสลักมากเลยหนักปึ้งเลยนะมึง เนี่ย แกะสลักนี่ทุกอย่างเลยมึงส่งภาพไปเลยอยากได้ภาพนั้นอยากได้ภาพนี้ แล้วเขาแกะสลักให้เลยเป็นไม้ทั้งดุ้นวันนี้กูไปดูเขาแกะสลักมาแล้วดีมากแล้วงานดีมาก เนี่ย หนักปึ้งเลยนะมึงเป็นไม้ทั้งแผ่นนะ สามพันห้า มึงจะสลักรูปอะไรก็ได้รูปตัวเองก็ได้สามพันห้า สลักได้เลย แล้วแต่มึงเลย กูอึ้งอันเนี้ยอันเนี้ยกูชอบมากเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยลายวิจิตรพิสดารมากเนี่ย เนี่ย มีสีเขียวๆมีอะไรแล้วปิดทองแท้นะอันนี้คือปิดทองแท้นะ ศิลปะคืองาม ไม้สักจ้าไม้สัก อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะพระเตมีไหนก็ไม่รู้อ่ะ กระจกปิดทองรูปพระเตมี แล้วพระเตมีไหนเนี่ย พระเตพระเตมีอันนี้น่าจะสามพันหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้น่าจะสามพัน อันเนี้ยปิดทองแท้ใส่กรอบเรียบร้อยเขาทำเองจบหมดที่นั่นเลยใส่กรงใส่กรอบเรียบร้อยเลย สวยงามมาก กูจึ้งอันเนี้ยภาพสีน้ำมันเนี่ยโคตรสวย ติดต่อเรือนจำเพื่อซื้อหรือวาดรูปยังไงติดต่อได้เลยมันจะมีเพจอยู่ ชื่อว่าเรือนจำกลางพิมพ์เข้าไปเลยเรือนจำกลางชลบุรี